คนดูเชื่อไหมว่าของในตัวตรงเนี้ยที่คนดูเห็นอยู่ตอนเนี้ย คือผมได้ฟรีหมดเลยไป ฟรีจริงๆแบบฟรีเลยอ่ะก็คือแบบ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับแจกยันเบเล่ฟ้า แล้วก็ที่แน่ๆคือบาเลตก็แจก Kar98 TSR ก็แจกนะครับซองซอมบี้ก็แจกนะครับผมเนี่ยซองไซก้าเนี่ยก็ได้มาด้วยนะครับยิงรัวเลยนะครับผมนะตัวละครไอดอลเนี่ยนะครับเนี่ย นะวิ่งไวด้วยนะครับ เนี่ยไอเทมเนี่ยครบไม้ครบมือพร้อมเล่นเลยนะครับแต่คุณดูอย่าเพิ่งโกรธผมนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมจะบอกคนดูต่อไปนี้เนี่ยมันอาจจะช้าเกินไปนะครับแต่ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะเพราะว่าเวลาที่คุณเข้าเกม PB เนี่ย คือมันก็มีบอกอยู่นะมันก็มีบอกอยู่เหมือนกันแต่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะรู้แล้วล่ะอันนี้ก็จะมาบอกสำหรับคนที่ไม่รู้ละกันแต่มันช้าไปก็ต้องขอโทษด้วยละกันแต่ก่อนที่จะไปบอกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง TAPLAYGAME ผมด้วยแล้วคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรับชมไว้ที่ เว็บ Point Blank นั่นเองนะครับผมแต่ผมไม่รู้นะว่าในเพจมันมีบอกหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ใน เว็บเนี่ยมันมีบอกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นก็คือกิจกรรมคุ้มที่2กลับมาแล้วสำหรับรางวัลคนขยันนะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่17ถึงวันที่28พฤษภาคมนั่นเองนะครับผม นี่ครับ ของรางวัลเนี่ย มีหมดเลยก็คือเหมือนประมาณว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกิจกรรมเนาะก็คือมีการปรับเปลี่ยนของรางวัลในการเลื่อนยศนั่นเองปกติเนี่ยผมจำไม่ได้หรอกว่ามันได้อะไรนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมก็คือมันจะได้ของเทพๆตามนี้เลยเห็นไหม ของเทพๆตามนี้เลยนี่เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าแบบ อยากสมมติคุณยศสามเพชรทองใช่ไหมเฮ้ยอยากเล่นเบเล่ฟ้าอยากได้เบเล่ฟ้าว่ะสามเพชรทองใช่ป่ะตอนนี้นะเอาตอนนี้นะตอนช่วง ในกิจกรรมของมันนะครับ ก็คือแบบอยากได้เบเล่ฟ้าว่ะคุณก็อาจจะต้องรีบเล่นหน่อย ปุ๊บพอเลื่อนยศใช่ปะเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับใครที่แบบยศหัวกะโหลกยันยศดอกเนี่ยนะครับในช่วงยศช่วงนี้เนี่ยนะครับ คุณก็มีสิทธิ์ได้ของตามเนี่ยอย่างสมมติคุณสามบ้างและกำลังจะขึ้นมาเป็นยศเพชรแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ของเนี่ย พอคุณขึ้นมาเป็นยศเพชร1เพชร2เพชร3เพชรเนี่ยมันก็จะได้ของตามนี้นะครับผมเนี่ยมันมีอันนี้ด้วยนะไอเทมเนี่ยนะบวก HP นะครับมันทำให้คุณเป็นเลือด142ได้เลยนะได้ HP 142เลยนะครับได้ตั้ง30ชิ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าผมไม่มีนะครับ <laughs> ผมไม่มีให้คนดูได้ดูเพราะว่าคือพูดยังไงเดียมันได้ตอนยศเพชรเนาะอันนี้ยศดอกก็แน่นอนว่ามันต้องถูกใช้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าของอันเนี้ย คือแบบมันใช้ให้เองอัตโนมัติไงมันไม่เหมือนไอเทมทั่วไปก็นี่แหละครับคนดูครับตัวเนี้ยนะครับผมปั๊มตั้งแต่ยศหัวกะโหลกขึ้นมายศดอกเพื่อที่จะเป็นคอนเทนต์นี้ออกมาให้คนดูได้รับชมกันนะครับผมเดี๋ยวผมบอกไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเอ๊ะ เอ้ยปั๊มอะไรยังไงสอนผมบ้างดิอะไรอย่างงี้ก็คือนะครับผมเปิดปั๊มเองแนะนำให้ไปดูใน YouTube นะครับผมจะไม่สอนเพราะว่าวิธีการทำอะไรเงี้ยผมก็ทำเหมือนใน YouTube เปียบเลยคือมันมีสอนหลายเจ้าหลายช่องมากนะครับก็ลองไปหาดูเอาละกันนะครับถ้าเกิดว่าผมสอนเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าคนดูทำแล้วมันมีปัญหาอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบจะแก้อะไรยังไงก็คือแนะนำให้ไปดูของเขาดีกว่านะครับเพราะว่าผมเองยังลำบากเลยนะครับแล้วจะไปสอนคนดูเนี่ยมันคงไม่ใช่นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะผมปั๊มเองนะครับแต่ผมปั๊มเพื่อทำคอนเทนต์นี้นะย้ำไว้ก่อนนะครับก็คือของที่ทุกอย่างที่คุณดูเห็นในตรงนี้เนี่ยก็ ส่วนมากเลยนะครับก็ได้มาจากตรงนั้นนะครับได้มาจากที่คุณดูได้ดูกันนั่นเองนะครับแต่ว่าก็จะมีของบางชิ้นเนาะอาจจะได้จากการที่แบบ มันสะสมเวลาเงี้ยเล่นสะสมเวลามันก็ได้มานะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่าทำแบบปั๊มมาเพื่อคอนเทนต์จริงๆเดี๋ยวดู <laughs> เพื่อทำคอนเทนต์กูไม่มีฉายาเลยสองสามเบ้ ขาก็แบบ บาเลต ปืนกลไม่เล่นแล้วกัน <laughs> คือของมันก็มีหลายๆอย่างแหละแต่ผมก็เปิดเอาแต่ของเทพๆเอาที่ผมแบบ พอเล่นได้แล้วกันนะครับแต่มันไม่มีฉายาโยกเดี๋ยวดูซิว่า ยศดอกไม่มีฉายาโยกนะครับแต่มีไอเทมครบไม้ครบมือขนาดนี้จะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนี่ครับตัว ยศดอกไม่มีฉายาเดี๋ยวดูซิว่ามาเล่นสไนด์กูจะรอดไหม ลูกซองเอ้ยสไนด์อาจจะรอดก็ได้นะครับแต่ว่า อะไรอะ ลูกซองอาจจะไม่รอดนะครับเพราะว่าลูกซองเนี่ยมันต้องใช้ในการโยกยิงค่อนข้างที่จะสูงมากเอาง่ายๆต้องใช้เอวนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้บริหารเอวนะครับคุณก็จะนะครับคุณก็จะ คุณก็จะแบบ อาจจะโดนยิงตุยเย่ได้นะครับผม เจนเคียแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนตายตรงไหนอะ โอ้ ยแปลกๆเหมือนกันนะไม่มีฉายาโยกคือเดิน ตรงๆมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าพอโยกซ้ายโยกขวานี่แปลกๆเหมือนกัน ก็แบบใครคิดว่าแบบเอ้ย พูดยังไงเดียวแบบ เล่นสไนอาจจะไม่ใช่ฉายาโยกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ใช่นะ นี่ไง headshot อยู่ดู ไอ้เฮ้ยโอ้ โดนลงมากูเจอสไป อยู่ข้างบน โดดไหม ดูทรง เรียบร้อยล่วงสองครับ ยังไง เรียบร้อยครับผมล่วงไปอีกหนึ่งครับ หนีไม่ทัน เรียบร้อย นี่อ่ะเน้นๆเลยเน้นๆเอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอ้าว <laughs> รวมไปแล้วเนี่ยเหรอ โอ้โหเล่นคา98บ้างไหม <laughs> คา98ไปได้เลย มาคา98มา แปลกเหมือนกันไม่มีชายาโยกแต่ของเต็ม คา98น่าจะดีกว่าเนี่ย ใช่ไหมใส่เบฟ้ามันสับไวปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเลย เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีดอมีดอนี่ปั๊มยา <laughs> ของฟรีทั้งนั้นเลย ก็ถ้าเกิดว่าใครเล่นตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ยศหัวกะโหลกอะเล่นเองอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบ เล่นอยู่ในช่วงยศบ้างอะไรเงี้ยขึ้นยศเพชรยันยศดอกเนี่ยในช่วงระยะเวลากิจกรรมมันเนี่ยคือได้ของเทพไปเล่นเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครแบบเล่นปกติอยู่แล้วอ่ะ ก็คือชิวๆนะครับก็คงจะได้ของกันไปตามๆกันแหละช่วงเนี้ย โอ้โห Headshot you know double kill double kill โอ้โห triple kill โอ้โห triple kill กันเลยทีเดียว ไม่ธรรมดา ต้องขึ้นไปล้วงแล้วจังหวะนี้เอ้ย โอ้โห จบเลยยิงไม่โดน มันรู้สึกแปลกๆเวลาโยกนะครับเนี่ยแหละครับนี่คือคนที่ไม่บริหารเอววัด แฟงเบดพังโอ้โหของฟรีก็อย่างนี้เรื่องนี้ผมก็ใจ แฟงเบดพังครับ ไม่ใช่ แฟงเบดปลอม เอ้ยโอ้โหเรียบร้อย ปลอมอะไรพูดเล่นนะพูดเล่นนะพูดเล่นนะแล้วบอกเลยแล้ว ลวงโอ้ยเอาเว้ยหา98ธรรมดาไม่ใช่ TSR ด้วยนะครับโอ้โหแต่ว่าเราก็ได้รับชัยชนะไปนะครับผมเนี่ยได้รับชัยชนะ ขอปิดท้ายที่ตัวนึง เฮ้ยเซ็งว่ะโคตรเซ็งนะครับเซ็งมากเลยนะ <laughs> เล่น ลูกซองกันดีกว่านะครับซองซอมบี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับสไนมันยังพอไปได้ไงแต่ลูกซองนี่ <laughs> จะไหวหรือเปล่าเนาะเฮ้ยผมลืมเปิดกิกะบอมเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดดิจะได้ล้านแคสไหม20 กล่อง20 กล่องอะเด้อเว้ย นี่จะแตกล้านแคสนี่ฮาเลย แต่ว่าตัวผมก็มีอยู่ล้านแคสอยู่แล้วไงแต่ว่าล้านแคสนี่คือมันต้องเอาแบบเอาไปทำฉายานะกว่าจะครบนี่คือหมดแล้วล่ะนะครับฉายา เอ้ยแบบ point อ่ะกว่าจะได้ฉายานะครับไม่แตกเลยนะครับที่ผมเห็นก็สูงสุดก็10,000ไหม นะครับไม่แตกเลยอ่ะน่าลองเปิดก่อนเปิดก่อน <laughs> เปิดของในตัวก่อนสิโอเค ก็ นะได้ของที่ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ ตามนี้นะครับอันไหนลองเปิดอันนี้สิเผื่อได้ซองควงขาวครับ หัว ได้ว่ะได้ควงขาวว่ะมาเปิดซองควงขาวเล่นด้วยพอดีเลยพอดีเลยมา ลูกซอง ไม่มีฉายาโยกจะเป็นยังไง นะครับ แต่ผมมั่นใจเลยว่าผมเล่นไม่ค่อยดีแน่นอนนะครับนี่กูเริ่มสัมผัสได้เลย <laughs> เริ่มสัมผัสได้เลย เรียบร้อยไป โอ้ my god ไหน มาให้ซัดต่อสิ ตอนนี้ก็รอคนเต็ม โอ้โห headshot you know เอ้ยโดน ด่านนี้ต้องระวังหลายๆทางหน่อยเนาะ โอ้ไม่มีธนูหรอเนี่ยโอ้ยเกือบแล้วโอ้ย headshot you know อุ้ยคนเข้ามาเรื่อยๆโอ้โห กำลังใส่กระสุนกำลังควง นี่ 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 มา ลุยกันก็ ไม่มีอะไรหรอกก็คือผมก็แค่ไม่ชินนั่นเอง <laughs> ไปข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ย stop เดี๋ยวนี้เลย โอ้ปลาใหญ่เลยเว้ย เฮ้ย โอ้วิ่งไวเลยเกินตามไม่ทัน ยิงเลยแล้วกันเฮ้ยโอ้โหอะไรเฉียวหน้าเมื่อกี้ฮะเห็น นัดเดียวก็ข้อเสียของการที่ไม่มีฉายานะครับหนึ่งเลย โยกซ้ายโยกขวา เนี่ยยิงลำบากแล้วข้อ2เลยเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับความแรงปืนนี่คือเบาลงอย่างเห็นได้ชัด มีฉายานี่จะตุบตับกว่านี้นะครับ ข้อ3เลยก็คือเวลายิงระยะไกลเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัวร์นะครับเนี่ยถ้ามีฉายาเนี่ยอาจจะชัวร์อาจจะยิงตายเลยก็ได้นะครับแต่เนี่ยมันไม่ค่อยชัวร์ ก็นะครับหลายๆคนนะครับผมนะก็แนะนำให้ทำฉายานะครับผมรู้ว่าฉายามันทำยากหรืออาจจะขี้เกียจกันนะครับผมก็หนึ่งในนั้นนะครับ <laughs> แต่เชื่อเถอะผมเคยผ่านไปแล้วทำฉายานะทำตั้งแต่ค่ายกาลิน่า ตัวหลักผมเนี่ยแหละ เอาหน้า เนี่ยดู ปืนเบา รู้สึกซอมบี้ไม่ได้คุณภาพเลย ต้องใช้ของกันหน่อยวะ ต้องใช้ของกันหน่อยครับ จ้าเอ๋ข้างหน้ามีรถโอ้โห โอ้โห นี่อ่ะหนึ่งนัด นี่ไงกูก็โดนไปอีกไง นะครับอย่างที่คุณดูเห็นเลยนะครับว่าผมเนี่ย ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อแล้วนะครับ ระยะไกลนี่ไม่ไหวเลยเนี่ยระยะไกลนี่ซองตัวนี้นี่ขอให้โดดเข้ามาครับ พร้อมที่จะลัวใส่หน้าคุณแล้ว เฮ้ยขอเดินหน่อยเว้ย เฮ้ยเนี่ย headshot อยู่เนาะ เฮ้ยโอ้โหตัวกระพริบตัวกระพริบ เรียบร้อยล่วงหนึ่ง ล่วงสอง โอ้โห อันนี้กูล่วงแถมซองก็อย่างที่คุณดูเห็นนะครับสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พยายามเล่นดีๆสุดแล้วนี่ไงนี่ไง รอแถวนี้แล้วกันเนาะ เฮ้ย โอ้โหจะเหล่าเว้ย คือเหล่าไม่ได้เมื่อกี้โอ้โหเซ็ง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เดี๋ยวมาเลยตรงนี้แหละนั่นแน่ แน่แน่ มาก็ล่วงบอกเลยมาก็ล่วงระเบิดในมือ มีต้องใช้หน่อยแล้ว ปาไปนู้นเลยเรียบร้อย เนี่ยครับ <laughs> กูเปิดมาโคซองยิงให้ร้องเลยอ้าว ก็มาดิ ก็มาดิ มาดิมาดิยิงให้ร้องเลยเหรอมาดิมาดิมาดิ สับสดสับสดครับมาเลย มาดิมาดิมาดิท้าด้วยเอาว่ะได้คอนเทนต์เฉย มาดิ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  มาดิเปลี่ยนเมาส์ด้วย เอาดิเปลี่ยนเมาส์ด้วยคนดูโอ้โหกูโดนยำแน่นอน เปิดมาโคซองยิงกู ผมก็มีหัวใจนะเว้ย ทำไมวะ เดิมๆกูมีฉายากูก็ลำบากโดนยำแน่นอนเดี๋ยวมาดูการโดนยำเนี่ย ดูครับ ก็จะเปิดปลาโคซอนะครับผมร้องแน่นอนไม่ต้องกลัว มาเด้มาเด้ โหคนเข้าฝั่งเราเพียบเลย อยากเปลี่ยนด่านมากกว่านะ เพราะว่าด่านนี้คือ มันหลายทางนะครับแล้วจุดเกิดฝั่งเขานี่สามารถส่องหัวเราได้เลยนะครับถ้าเรายืนผิดเนี่ยผิดจุดเนี่ยถ้าไม่ยืนหลังกำแพงเนี่ย มาเดี๋ยวผมรอนะครับรอ มาแน่นอนคุณดู อุ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โอ้
2,000 years later.
เกมจบแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูนะว่าเขาอยู่ไหม เฮ้ยเขาไม่อยู่ ไปไหนแล้ว เขาไปไหนแล้ว โอ้เสียดาย เสียดายอดเล่นด้วยกันเลย <laughs> ผมจะโดนมาโคกระทืบเลยนะกูจะโดนมาโคกระทืบเลยนะเว้ยมาผมกลับมาที่ ห้องสไนห้องเดิมนะครับ มันแต่ก็ยังไม่โดนเลยนะจ๊ะ โอ้ อู้กากระแปด โอ้โหใส่รัวเหลือเกิน เบาได้เบาสิครับ ใจเย็นนะใจเย็น หมาโคตรรัวเลย ไม่ทันเลยเมื่อกี้ ออกบ้านได้ไหมเนี่ยดูทีผมดิติดลมทุกคนเลยเฮ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหมีแต่คนโหดอยู่ด้วยกัน ว่าแล้วต้องหิว เห็นแวบๆเข้าขึ้นบ้านกูแล้วแน่นอนตรงนี้ นั่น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  มีคนที่ผมยิงไป เฮ้ยไม่เห็นเหรอ เฮ้ยกูยิงไม่โดนเหรอเรียบร้อยเอ้ย จะแถมไปสักหน่อย อีกนัดหนึ่ง โอ้โหหาอยู่ <laughs> หาอยู่นะ มา เข้ามาเร็ว นั่น เฮ้ยยิงโดนนี่ดังซึบเลยไม่ตาย โอ้ยอันนี้กูจะตายเอง ปั๊มเลือดไปก่อน เผื่อโดนมงโดนมีดเผื่อยังฟุกยิง โดนสไนแรงๆยิงหนึ่งนัดอาจจะยังไม่ตายเผื่อมันฟุกเผื่อมันฟุก ยิงไม่โดนเลยตัวกระพริบป่ะ <laughs> ยิงไม่โดนแหละ นี่ลงมาก็โดนบอกเลยลงมาก็โดน ไปแล้วนะ โอ้ โห เฮ้ยอย่าเรากู โอ้กูจะขึ้นได้อยู่แล้วกูจะขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วแม่งโดนเหลาครับโดนเหลาตูดอะเหลาตูดอะตรงไหนมีป่ะ นี่ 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 หลังไม่มา ทำไมเขายิงผมหนึ่งนะไม่ตายวะราคาก็8 TSR โอ้เดี๋ยวดีแป๊บนึง เริ่มเบิร์ดพลังนะเบิร์ดแหลกเลยตอนนี้เบิร์ดแหลกเลย โอ้จบแล้วโอ้โหทีมผมติดลบทุกคนนะ นี่กูบูอยู่คนเดียว ไม่หรอกแหม ผมยิงได้เพราะทีมนะครับถ้าไม่มีทีมผมก็คงจะโดนยำมากกว่านี้นะครับโอเคครับผมก็นะครับคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่มาเล่นขำๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็สุ่ม3คลิปรวดเลยนะครับคนดูก็ไม่ได้ดูที่แบบ ไม่ได้ดูผมมาเล่นอะไรอย่างนี้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้ไปเล่นต่อแล้วกันนะครับหรืออาจจะไม่ได้เล่นต่อหรือยังไงก็นะครับ เจอก็ไม่ต้องทักทายนะครับอาจจะแบบผมอาจจะให้ คนอื่นเล่นนะครับผมอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นแฟนผมเล่นก็ได้นะครับผมแน่ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณรับชมคลิปนี้มากผมเจอกันจ้า
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.